หน่วยวันขึ้นปีใหม่ ประวัติและความเป็นมาวันขึ้นปีใหม่ สำหรับวันปีใหม่ในประเทศไทยนั้น แต่เดิมเราถือเอาวันแรม1ค่ำเดือนอ้าย ซึ่งตรงกับเดือนมกราคม เป็นวันขึ้นปีใหม่ เพื่อให้สอดคล้องกับคติแห่งพระพุทธศาสนาที่ถือช่วงเหมันหรือหน้าหนาวเป็นการเริ่มต้นปี ต่อมาได้เปลี่ยนแปลงไปตามคติพราหมณ์ คือถือเอาวันขึ้น1ค่ำเดือน5เป็นวันขึ้นปีใหม่ ซึ่งตรงกับวันสงกรานต์ ดังนั้นในสมัยโบราณ เราจึงถือเอาวันสงกรานต์เป็นวันขึ้นปีใหม่ของไทย ประเพณีในวันขึ้นปีใหม่ ไหว้พระทำบุญ ถือศีล เพื่อให้จิตใจสดชื่นเบิกบานต้อนรับวันปีใหม่ กราบขอพรจากผู้ใหญ่ ด้วยการรดน้ำดำหัว หรือมอบดอกไม้ การปฏิบัติตนในวันขึ้นปีใหม่ กราบอวยพรและขอพรจากผู้ใหญ่ มอบของขวัญหรือส่งการ์ดอวยพร ความสำคัญของการอวยพรให้ผู้อื่น มอบการ์ดอวยพร เด็กๆสามารถทำการ์ดขึ้นมาเองได้นะคะ เพื่อส่งอวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง หรือเพื่อนของเด็กๆก็ได้นะคะ ข้อควรปฏิบัติในการจัดงานวันขึ้นปีใหม่ จัดงานเลี้ยงปีใหม่เพื่อความสนุกสนาน และแลกเปลี่ยนของขวัญกันค่ะ สุขสันต์วันปีใหม่นะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ